สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแบบต้อต้อลาว สวัสดีพี่น้อง วันนี้เรามาตั้ม ปลาตอดเครื่องนะครับ นี่ปลานิลตอดเครื่อง นะเป็นขั้นตอน นี่ เจียวน้ำมันก่อนนะเดี๋ยวน้ำมันร้อนเราตอดปลา ตอดปลาให้สุกก่อน ถ้า แกได้ตีแล้วนะต้องจะตู้มันใส่น้ำมันนิดเดียวประหยัด <laughs> ใส่น้ำมันนิดเดียวมันอยู่ประหยัด ปลานี่ประมาณห้าขีด ตัวนี้ห้าขีดหกขีดประมาณนั้นนะ รอสักแป๊บ จะจะได้เท รอแป๊บ อืม ตอดปลาได้แล้วนะต่อเดี๋ยวเรามา ตอดเครื่อง นี่ปลาได้เทแล้วเอาไปวางไว้ก่อน ใส่เครื่อง ใส่เครื่องเจียวเครื่อง คั่วจนอ้อม ให้หอมให้ได้ตี อืม ใส่น้ำตาล นิดนึง ปรุงรส ตัวจานเนี่ย นี่นิดนึง ใบกรูด ใส่ใบกรูดอาทิตย์แล้วมอม อืม ได้ตี
ไม่มีร้านปืน
เอาเครื่องเอามาราดปลา นะทำเครื่องเอามาราดปลา เดี๋ยวเดี๋ยวว่าง อืม แต่หน้าตองเอาปลิกด้านโน้นสักทีเดียวแต่นี่ไม่ปลิก เอา จบ นี่นะครับนี่ก็เสร็จแล้วนะนี่สายกินข้าวนี่เหนื่อย โอเคครับผม สวัสดีครับ